สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับภาษีธุรกิจเฉพาะกันนะคะ ภาษีธุรกิจเฉพาะเป็นภาษีตามประมวลรัษฎากรประเภทหนึ่ง จัดเก็บจากการประกอบกิจการเฉพาะอย่างแทนภาษีการค้าที่ถูกยกเลิกค่ะ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ได้แก่ บุคคลธรรมดา คณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล กองมรดก ห้างหุ้นส่วนสามัญ กองทุน หน่วยงานหรือกิจการของเอกชนค่ะ การประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ การที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ โดยกิจการนั้นได้รับยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะ 1. การธนาคารตามกฎหมายว่าด้วยธนาคารพาณิชย์ หรือกฎหมายเฉพาะ 2. การประกอบธุรกิจเงินทุน ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจเครดิตฟองซิเอร์ 3. การรับประกันชีวิต ตามกฎหมายว่าด้วยการประกันชีวิต 4. การรับจำนำตามกฎหมายว่าด้วยโรงรับจำนำ 5. การประกอบกิจการโดยปกติเยื้องธนาคารพาณิชย์ 6. การขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าไม่ว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นจะได้มาโดยวิธีใดก็ตาม ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขตามพระราชกฤษฎีกา ฐานภาษีและอัตราภาษีนะคะ ฐานภาษีสำหรับการประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะได้แก่ รายรับก่อนหักรายจ่ายใด ๆ ที่ผู้ประกอบกิจการได้รับ หรือพึงได้รับ เนื่องจากการประกอบกิจการ รายรับหมายความว่า เงิน ทรัพย์สิน ค่าตอบแทน หรือประโยชน์ใด ๆ อันมีมูลค่าที่ผู้ประกอบกิจการพึงได้รับ หน้าที่ของผู้ประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ผู้ประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ มีหน้าที่ต้องปฏิบัติ 5 แบบดังนี้ค่ะ 1. หน้าที่ในการจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ ต้องขอจดทะเบียนภายใน 30 วันนับตั้งแต่ประกอบกิจการ 2. การแก้ไขเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับกิจการที่ต้องแจ้งเปลี่ยนแปลงทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะได้แก่ เปลี่ยนแปลงชื่อสถานที่ประกอบกิจการประเภทกิจการประเภทสินค้าหรือบริการ เปิดสถานที่ประกอบการเพิ่ม หยุดการประกอบกิจการชั่วคราว โอนกิจการบางส่วนหรือทั้งหมด ควบเข้ากับของนิติบุคคล เลิกประกอบกิจการ ผู้ประกอบกิจการจดทะเบียนถึงแก่ความตาย 3. วิธีแจ้งเปลี่ยนแปลงทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ ในการแจ้งการเปลี่ยนแปลงทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะตามแบบพท 90 4. สถานที่แจ้งเปลี่ยนแปลงทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ ให้ผู้ประกอบกิจการจดทะเบียนแจ้งการเปลี่ยนแปลงภาษีธุรกิจเฉพาะ ณ หน่วยจดทะเบียนที่ได้จดทะเบียนไว้ในกำหนดเวลาแล้วแต่กรณี 5. กำหนดเวลาแจ้งการเปลี่ยนแปลงทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ การยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะ 1. ผู้มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะได้แก่ บุคคลซึ่งประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ โดยกิจการนั้นไม่ได้รับยกเว้น ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการประกอบกิจการในราชอาณาจักรของผู้ประกอบกิจการอยู่นอกราชอาณาจักร ลูกจ้างตัวแทน หรือผู้ทำการแทนซึ่งมีอำนาจในการจัดการแทนโดยตรง 2. แบบแสดงรายการที่ใช้ในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะได้แก่ แบบ ภท40 3. หน้าที่ในการจัดทำรายงาน ผู้ประกอบกิจการที่มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ มีหน้าที่จัดทำรายงานแสดงรายรับก่อนหักรายจ่ายที่ต้องเสียภาษี 4. หน้าที่ในการเก็บรักษารายงานและเอกสารหลักฐาน ผู้ประกอบกิจการมีหน้าที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ต้องเก็บและรักษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี 5. หน้าที่ในการออกใบรับ ผู้ประกอบกิจการที่อยู่ในบังคับ ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ซึ่งได้รับเงินหรือรับชำระราคาจากการขายสินค้าหรือการให้บริการ การขอคืนภาษีธุรกิจเฉพาะ 1. ผู้มีสิทธิ์ขอคืนภาษีธุรกิจเฉพาะได้แก่ 1.1 ผู้ประกอบกิจการที่มีหน้าที่เสียภาษี ซึ่งชำระภาษีไว้เกินหรือผิดหรือช้าเกินไป 1.2 ผู้ไม่มีหน้าที่เสียภาษีแต่ได้ชำระภาษีไว้ 2. ผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ มีสิทธิขอคืนเงินภาษีได้ โดยใช้คำร้องขอคืนเงินภาษีอากร คือแบบ ค10 3. การยื่นคำร้องขอคืนเงินภาษีธุรกิจเฉพาะ ตามแบบ ค10 จะต้องแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องไปพร้อมกับคำร้องด้วยได้แก่ 3.1 หนังสือรับรองการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล กรณีผู้ขอคืนเงินเป็นนิติบุคคล 3.2 ใบเสร็จรับเงินภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3 หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ขอคืน 4. ผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ มีสิทธิยื่นคำร้องขอคืนเงินภาษีภายใน 3 ปี นับตั้งแต่พ้นกำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษี กำหนดเวลาในการยื่นแบบแสดงรายการภาษี ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษี โดยใช้แบบพท40 ยื่นแบบแสดงรายการเป็นรายเดือนภาษีภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป ไม่ว่าจะเป็นรายรับในเดือนนั้นหรือไม่ก็ตาม ภาษีในเดือนภาษีใด เมื่อรวมคำนวณแล้วจำนวนไม่ถึง 100 บาท ผู้ประกอบกิจการไม่ต้องเสียภาษีสำหรับเดือนภาษีนั้น แต่ยังคงมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการตามปกติ สถานที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษี ผู้ประกอบกิจการจะต้องยื่นแบบพท40 พร้อมกับชำระภาษี แบบแสดงรายการภาษีนะคะ แสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะตามประมวลรัษฎากร พท40 นะคะ จากเนื้อหาทั้งหมดที่ได้พูดถึงเนื้อหาภาษีธุรกิจเฉพาะ พวกเราหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ